อ่าครับผมสวัสดีครับผมช่างพิชปาเก้ลามิเนตบัวปูนบัวปูนรอบบ้าน บัวฝ้าครับ ตัวจบงานบัวทุกชนิดครับผมมื้อนี้สิมารีวิวครับ รีวิวบัวนะครับ เตรียมรอส่งลูกค้าครับ อ่าอันนี้ลูกค้าซื้อของกับเราแล้วก็ จ้างเราไปติดตั้งครับผมตัวนี้จะยาวอยู่ที่สามเมตรนะครับ บัวพีชนี่จะ ยาวสามเมตรครับผมตัวจบงานจะอยู่ที่สองเมตรสี่สิบ ครับตัวจบงานจะอยู่ที่เส้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท บัวจะอยู่ที่เส้นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท แต่ถ้าซื้อจำนวนเยอะสามารถลดอย่างเงี้ยครับประมาณห้าสิบเส้นเนี่ย พีชลดลงก็มีส่วนลดให้ครับ ครับเหลือเส้นหนึ่งไม่ไม่เกินร้อยห้าสิบครับ อ่าแล้วก็ค่าแรงติดตั้งพี่ก็ติดอยู่เมตรละห้าสิบบาทครับพร้อมเก็บสีเก็บซิลิโคน ครับผมอ่าตัวนี้จะเป็นตัวจบงานนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า แปด สาม ห้า ครับผม อันนี้เขาจะเรียกลูกบัวนี่ลูกบัวคือป๊อปมาอันนี้ครอบครอบฉาก ครอบฉากเวลาจบงานบันไดครับเก็บงานขอบที่เป็น step อ่าอันนี้จะเป็นตัว edging จบหน้ากระจกหน้าธรณี ตัวนี้จะเป็นจอยครับที่เวลาห้องไหนที่เราอยากเป็นเบรกจะเป็นจบจอย ครับตัวนี้จะเป็นทรานซิสเตอร์ครับทานที่จบหน้าห้องน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นบัวเล็ก แล้วก็บัวสองนิ้วจะถูกลงไปอีกบัวสองนิ้วจะอยู่ที่เส้นละร้อยยี่สิบครับสามนิ้วอยู่ที่เส้นละร้อย สี่สิบอ่าสี่สิบครับผม ถ้าลูกคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับบัวพีชจะยาวอยู่ที่สามเมตรนะครับ ปกติถ้าในห้างบางห้างเขาจะยาวอยู่สองเมตรสี่สิบ เขาจะสาขายอยู่ประมาณเส้นละร้อยเจ็ดสิบอันนี้เป็น พี วี ซี นะครับ พี วี ซี จะมีแบบโป่งแบบหนานะครับ อันนี้คือแบบหนา ถ้าลูกค้าอยากได้ไซส์ใหญ่ๆอ่าเราก็จะสั่งหนาให้ แต่ราคาเท่าเดิมครับ ราคาอยู่ที่เส้นละร้อยห้าสิบเก้าบาทเหมือนเดิม แค่มันจะหนาขึ้น ครับ ความหนา ความหนานะครับ ความหนาจะหนีกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ครับผม อ่า นี่ ความหนา อันนี้จะหนาอยู่ที่สิบสองมิลนะครับ อ่าสองเนี่ยสิบห้ามิล ตัวตัวนี้นะครับ ตัวแต่ราคาเท่ากันนะครับ คือไม่มีเพิ่มขึ้นหรือไม่มีลดลงจะอยู่ที่ ครับ อ่า สองเซนนะแต่ตัวนี้จะหนาลายเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ สีเดียวกันแบบเดียวกัน แต่ความหนาตัวนี้จะอยู่ที่ อ่า สองเซน ครับสองเซน ครับตัวนี้จะอยู่ที่สิบห้านะครับสิบห้า ครับจะอยู่ที่เซนครึ่งอ่าเซนครึ่ง ครับถามว่ามันแตกต่างไหมคือผ้าลูกค้าบางคนเขาชอบใหญ่อะเนี่ยจบงานตัวใหญ่ ครับจบจบงานมันจะใหญ่ขึ้น ครับมันจะใหญ่ขึ้น แต่ก็คือถ้าลูกค้าบางคนก็ชอบแบบเรียบมาแบบเรียบหน่อยตัวนี้ก็จะบาง แต่ตรงพิเศษของพี่จะอยู่ที่สามารถสั่งซื้อสั่งผลิตได้อยู่ที่สามเมตรขึ้น ยาวสุดก็สามเมตรห้าสิบครับผมแต่เส้นสามเมตรห้าสิบมันจะอยู่ที่สองร้อย ครับผมเส้นละสองร้อย ครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับบัวจบงานรอบบ้าน จบได้บนทั้งพื้นปาเก้ลามิเนตกระเบื้องยาง พี วี ซี ติดบนกระเบื้องแกรนิโต้ก็ได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า แปด สาม ห้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ